กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Cloud Song นะครับ เกมนี้ก็มาในแนว Auto MMO นะครับ ก็กราฟิกน่ารักน่ารักนะครับ มีอาชีพให้เลือก 5 อาชีพด้วยกันนะครับ แต่ละอาชีพก็สามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพหรือว่าอัพคลาสขึ้นไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นพระก็จะเปลี่ยนเป็นพระสายบู๊นะครับ ใช้เวทหรือว่าจะเป็นพระสายสนับสนุนก็ได้ รวมไปถึงกราฟิกค่อนข้างน่ารักนะครับ แล้วก็มีcostume มากมาย นอกจากนี้นะครับยังมีพวกมินิเกมต่างๆ มากมายให้เล่นแก้เบื่อกันด้วยครับ เป็นกิจกรรมประจำวันนั่นแหละ มันมาตามช่วงเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปเล่นได้ครับ เพียบเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือมีสัตว์เลี้ยงคู่หูมากมาย แล้วก็สามารถอัปเกรด Evolution ด้วยนะครับ เท่มากครับผม และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยกันแล้วกันเนาะ อันดับแรกก็จะนำเสนอเรื่องของอาชีพก่อนครับ ดูทีละอาชีพเลย อาชีพแรก Archer ครับผม ซึ่งเกมนี้เขาจะไม่มีการล็อกเพศนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนเพศด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ Archer นะครับ damage จะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Windtalker หรือว่า Sharpshooter ได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนอาชีพต้องรอเลเวล 43 ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีการสอนในคลิปด้วยนะครับ ต่อไป Mage ครับ ผู้หญิงนี่น่ารักเลยครับ โมเอะบ้องแบวมากแหมมีเขินอายด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเปลี่ยนคลาสเนี่ย จะกลายเป็น Pyro Mage กับ Aqua Mage พูดง่ายๆคือจะกลายเป็น mage ที่ใช้ไฟนะครับ หรือว่าเป็น mage ที่ใช้ธาตุน้ำนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่า damage จะค่อนข้างเยอะ เยอะกว่า Archer อีกนะครับ แต่ว่าพลังอยู่รอดจะต่ำกว่านะครับ ต่อไป Swordsman นะครับ ก็จะเป็นนักดาบนะครับ สายแท้งต้องเรียกเขาเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งอาชีพ Guardian แล้วก็ Destroyer นะครับ Guardian ก็จะเน้นถึกมากกว่า Destroyer นะ Destroyer ก็จะเน้นโจมตีมากกว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งค่า status เนี่ยก็จะเห็นว่าพลังอยู่รอดจะเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ ต่อไป Oracle ครับ ก็คือเป็นพระนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะเล่นในคลิปนี้ด้วย ก็จะสังเกตเห็นว่าพลังอยู่รอดค่อนข้างเยอะ และความยากอันนี้ก็เยอะตามไปด้วย จากส่วนตัวที่ผมเล่นนะ ผมไม่เห็นว่ามันจะยากตรงไหนนะ ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถ summon ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ heal ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนเปลี่ยนอาชีพเนี่ยจะมีอาชีพ Judge กับ White Sage Judge เนี่ยจะออกแนวแบบว่าสายบู๊อะแบบเวทแรงนะ summon ได้ดีอะไรเงี้ย ถ้า White Sage ก็คือเป็นพระแบบสมบูรณ์แบบเลยอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายครับ Rogue ครับคือนักฆ่านั่นเองครับ อาชีพนี้เท่สุดแล้วครับ ใช้มีด2เล่มครับ เมื่อเปลี่ยนอาชีพก็จะกลายเป็น Shadow Dancer นะครับ หรือ Slayer นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราดูstatus ก็จะเห็นว่าพลัง damage เนี่ยสูงพอๆกับนักเวทเลยทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นอยากเล่นอาชีพไหนก็จัดไปนะครับ ได้เลยทั้งชายหญิง ตอนวิธีการเล่นนะครับก็คือมันเป็นแนว auto MMO ดังที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราคลิกบริเวณ quest ได้เลยครับ ตัวเกมก็จะพาไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้อะไรเงี้ยก็จะมีทั้งการวาร์ปเข้าไปต่อสู้กับ monster มีมินิเกมให้เล่นเช่นการแบบปลอมตัวเป็นปูไปแอบดักฟังข่าวสารอะไรเงี้ยก็มีนะครับซึ่งการเล่นก็จะเล่นเองก็ได้จะ bot ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าค่า CP หรือค่าความเก่งของเราเนี่ยใกล้เคียงกับตัวด่านนะครับผมแนะนำให้เล่นเองนะเพราะว่าเราสามารถผ่านได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการหลบหลีก skill ของบอสด้วย ก็คือเมื่อกี้เห็นไหมบอสมันจะมี skill ลงหัว เราก็สามารถหลบหลีกได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านขวาล่างก็ได้ มันจะเป็นการกลิ้งหลบอย่างเงี้ยครับ แต่ cooldown จะนานนิดนึงนะ เอาไว้แบบใช้ตอนหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ด่านเนี้ยเขาบอกว่าให้ CP 50,000 แต่ว่า CP ผมไม่ถึง ผมก็สามารถผ่านมันไปได้ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเองเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจเล่นก็ได้ก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือว่าไปอัพเกรดตัวละครให้เก่งก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำภารกิจเพิ่มเติม นอกจาก quest หลักแล้วนะครับ มันก็จะมีพวก quest ย่อยนะครับ ก็จะมีหลากหลายประเภทครับ ที่จะสำคัญสำคัญหน่อยเลยคือคู่มือครับ มันสำคัญยังไง คือเวลาที่ระบบใหม่ๆ อะไรมันเปิดอ่ะ มันจะเป็นการสอนการเล่นนั่นเองครับ เราจะได้เล่นเป็นไง เล่นง่ายด้วย ไม่ต้องแบบว่าไปถามใครด้วย มันมีเขียนบอกในเกมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมไปทำ quest มาระบบ rune เปิด มันก็จะมีสอนเลยว่าติดตั้ง rune อย่างไร ย่อย rune อย่างไร ล้างหลอม rune อะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าเป็น quest ขึ้นมาด้วยนะครับ และทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่เพดานเลเวล ก็คือเราจำเป็นจะต้องไปอัพค่า CP หรือว่าอัปเกรดเลเวลของตัวละครเนี่ยให้ถึงก่อนคำถามคือแล้วเราจะไปทำอะไรดีจังหวะนี้ ให้ดูด้านขวาบนครับ มันจะมีระบบแนะนำอยู่ครับ อันนี้นี่แหละครับจะเป็นกิจกรรมประจำวันนั่นเอง ซึ่งก็มีทั้งแบบลง dungeon คนเดียวนะฮะหรือแม้กระทั่งการลง dungeon แบบ co-op หลายคน อย่างเช่นในนี้ครับ Wild Hunt Quest อันนี้คือเป็นการเดิน quest ทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันจะต้องเล่น 5 คนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นการลง dungeon หาพวกไอเทมที่มันเป็นพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่สำหรับการ bot เห็นไหมว่ามันจะมีค่อนข้างหลากหลาย arena ก็มีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยแหละครับที่จะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับ EXP ไอเทมต่างๆ มากมายนะครับ ก็คือดูตรงด้านล่างของ dungeon ได้เลย มันจะมีบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมัน drop อะไรบ้าง อันนี้ต้องลงทุกอันนะครับให้ครบเลยนะถ้าเกิดเลเวลท่านผู้ชมถึงแค่ไหนเนี่ยลงให้ครบเลยครับ แล้วก็มาเช็คที่ด้านซ้ายล่างครับ มันจะมีค่า Active ซึ่งค่า Active เนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไป bot ได้นานขึ้น bot คือตรงนี้นะ ไอ้ Treasure Land เนี่ยแหละครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ มันจะมีบอกครับว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะไปปล่อย bot ที่ไหนนะครับ มันจะมีคำแนะนำอยู่ก็คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วกดไปทันที เสร็จแล้วมันก็จะ warp มา bot นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยทำกิจกรรมต่อวันไว้เยอะ แล้วก็จะมีเวลา bot เยอะเข้าใจไหมครับ นี่คือจะเป็นแหล่งที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับ EXP จำนวนมากนั่นเอง เราจะได้แบบว่าพ้นเพดานเลเวลแล้วก็ไปลุยต่อได้ครับ แล้วก็มันจะมีพวกกิจกรรมที่ขึ้นมาตามช่วงเวลาครับ ดูด้านขวาตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆกระเป๋าเห็นปะอย่างเช่นตอนนี้ก็คือจะเป็นอสูรมายานะก็คือจะเป็นพวกบอสนั่นเองครับ ออกมาให้เราสู้ครับ ก็ต้องรีบเข้าไปสู้นิดนึงนะ แล้วก็ต้องสร้างทีมด้วยนะครับ ต้องลงหลายๆคนนะ เพราะว่าคนเดียวอาจจะยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือมันมีโควต้านะ หมายความว่าถ้าเกิดมันหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ก็ต้องแย่งกันนิดนึงครับ แต่ว่าบอสมันเกิดเยอะครับ เกิดเป็นร้อยๆตัวเลยยังไงก็ไหวแล้วก็ทันอยู่แล้วครับ ส่วนบรรยากาศการต่อสู้นะครับก็แนะนำว่าให้หลบ skill บอสนิดนึงนะเพราะว่าผมเห็นหลายคนอ่ะเปิด bot แล้วแบบว่าไม่หลบ skill บอสเลยอ่ะเวลามันขึ้นลำแสงสีแดงๆมาหลบนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีก็ยืนชนกันไม่ไหวครับเนี่ย ก็ต้องหลบกันนิดนึงครับเดี๋ยวลองดูคนไอตี้ ตูมเป็นไงครับหายไปครึ่งหลอดบางคนนะหายไปครึ่งหลอดเลยครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าไม่แข็งแกร่งพอหลบนิดนึงฮะไม่ต้องเปรี้ยวมากครับบางทีพระก็อาจจะฮิวไม่ทันนะเห็นใจพระกันด้วยเนาะ นอกจากนี้ครับมันไม่ได้มีแค่ตรงตีบอสอย่างเดียวนะไอกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาเราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้ครับกิจกรรมที่มันมาทั้งวันเห็นไหมมีเยอะแยะเลยมีแข่งไก่ด้วยอันนี้คือเป็นพนันรูปแบบหนึ่งนะครับก็เชียร์ว่าไก่เบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยใครจะเข้าอะไรเงี้ยก็คือจะเปิดตอนเที่ยง25เห็นไหมครับก็ลองดูแล้วกันมีกิจกรรมเยอะมากเห็นไหมครับมีทั้งวันน่ะตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปดูด้านซ้ายครับมันจะมีตัวของพลังพาราไดซ์ซึ่งพลังพาราไดซ์นี่แหละครับจะเป็นตัว guideline ครับว่าเราควรไปทำอะไรต่อเข้าใจไหมมันจะมีบอกเลยว่าให้ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ต่ออย่างเช่นนี้เขาบอกให้ไปทำ quest ผู้กล้าเฮ้ยเราไม่รู้ว่า quest ผู้กล้าคืออะไรกดที่ quest เลยครับมันก็จะมี guideline ขึ้นมาว่า quest ผู้กล้าเนี่ยมันสามารถรับได้ตาม map นั่นแหละแต่ NPC เนี่ยมันจะมีรูปดาบอยู่บนหัวอย่างเช่นใน map ที่ผมอยู่ครับถ้าเกิดจะทำ quest แรกเนี่ยต้องใช้ Battle Power นะครับหรือว่าค่า CP หรือ BP นี่แหละ 50,000 หน่วยถึงจะสู้ไหวเลเวล38อะไรอย่างนี้ซึ่งเกมมันก็ guideline บอกว่าเอ้ยเราไปทำ quest ที่อื่นดีกว่าง่ายกว่าเห็นไหมดีไหมมีการ guideline ให้เราแบบนี้เลยเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะเล่นไม่รู้เรื่องนะครับแค่ทำตามที่เกมสอนนี่ไงนี่ไงมันสอนอีกแล้วเห็นไหมครับก็ให้ไปหาคนชื่อแมทธิวเห็นไหม ค่า BP เขาน้อยกว่าจริงด้วยครับก็กดไปทันทีได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปท้าสู้กับ NPC ได้ครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็มีระบบท้าสู้ซึ่งอันนี้ผมจะ guideline เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าค่า CP เราเนี่ยใกล้เคียงกับศัตรูนะครับเล่นเองดีกว่านะครับจะได้หลบ skill ของศัตรูได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม หลบไม่ทันครับโมตโมนี่นี่หลบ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  โอเค เห็นไหมครับชิวๆเลยครับผมถ้าเกิดเราเล่นเองก็จะชิวๆสบายๆแบบนี้เนี่ยแหละครับเอาฮิวหน่อยละกันไหนๆก็เล่นพาแล้ว <laughs> ฮิวได้ชิวๆ เรียบร้อยครับพอเข้าใจบรรยากาศแล้วก็วิธีการเล่นหรือยังครับก็คืออ่านเอาในเกมได้เลยครับเขาสอนมาค่อนข้างเคลียร์อยู่แล้วเนี่ยรับของขวัญได้แล้วรับเลยแล้วก็ด้านล่างมีต่อให้ไปแดนรับภูตครับก็กดที่เดิมได้เลยครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของระบบ Idle นั่นเองครับที่ปล่อยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยไปทำการฟาร์มอัตโนมัติใช่ไหมเมื่อเวลาผ่านไปก็มารับของรางวัลเพิ่มเติมได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากได้รับรางวัลต่อนาทีมากขึ้นก็ต้องไปทำการท้าสู้ใช่ไหมครับก็อย่างที่เห็นเลยครับแนว Idle ก็มี สู้เลยครับอันนี้ปล่อย auto หน่อยละกันครับค่า CP แล้วน่าจะเยอะกว่าด่านเนาะ และแล้วก็มาถึง quest สุดท้ายของหนังสือของผมนะตอนนี้ครับเขาให้ไปอัปเกรดเลเวลสัตว์เลี้ยงก็คลิกเข้าไปได้เลยครับเขาบอกให้อัพถึงเท่าไหร่นะ40ใช่ไหมกดอัพไปเลยเรียบร้อยครับถึง40ครับผมแล้วถ้าเกิดเราขาดไอเทมอะไรไม่ต้องกังวลนะคือเวลาที่เกมเนี้ยมันต้องการของอะไรอ่ะมันจะบอกเสมอนะครับว่ามัน drop จากที่ไหนบ้างถ้าเกิดเราอ่านนะมันจะมีเขียนบอกครับก็เรียบร้อยแล้วครับก็ทำไอตัว quest สมุดครบแล้วก็รับรางวัลเพิ่มเติมเห็นไหมเก่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับทำ quest เสร็จแล้วไม่รู้ไปทำอะไรต่อก็คือไปทำ quest ประจำวันพวกกิจกรรมต่างๆแล้วก็แวะมาดูในสมุดซิว่ามันให้เราทำอะไรถึงไหนถ้าทำไหวก็ทำนะครับและถ้าเกิดทำไม่ไหวแล้วล่ะสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้คืออะไรมันก็คือการเพิ่มค่าความแข็งแกร่งให้กับตัวละครนั่นเองครับก็คือค่า BP นะครับหรือค่า CP นั่นแหละผมจะชอบเรียกสลับกันไปไปมาๆแต่มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละครับวิธีที่จะทำให้ค่า CP เราแบบขึ้นได้เลยทันทีเลยนะครับมันคือการเปิดกระป๋องครับเปิดกระป๋องเพื่อที่จะได้รับตัวละครที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดเมนูขึ้นมาด้านขวาตรงนี้นะนี่เสร็จแล้วก็คือไปที่อัญเชิญได้เลยครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะได้รับเจ้าตัว เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะมันได้ฟรีมาจากกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วนะครับหรือจะไปซื้อในร้านค้าก็ได้ครับบางทีมันจะมีขายถูกๆด้วยงั้นเดี๋ยวผมอัญเชิญเลยก็แล้วกันอัญเชิญได้2รอบนี่ครับ ลองมาดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้างครับ ได้ซ้ำไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปพัฒนาร่างต่อได้นะครับอัพขั้นได้ครับแล้วหน้าตามันเปลี่ยนไปด้วยนะ อย่างเช่นตัวละครบางตัวมันขึ้นไปได้5ดาวอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่า5ดาวหน้าตาแบบนี้6ดาวหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะมีการเปลี่ยนหน้าตาไปด้วยนะครับหมุนอีกรอบหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้โชคดีนะได้5ดาวมาตัวหนึ่ง4ดาวนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ นี่เป็นแสงสีทองแบบนี้5ดาวครับผม Archer Phoenix สุดยอดไปเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกแท็บหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้มาจากกิจกรรมเช่นเดียวกันครับเปิดเลยก็แล้วกันมีลูกเดียว ลุ้นกันครับได้ตัวอะไรซึ่งมันจะมีบอกนะว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ธาตุอะไรเยอะด้านขวาบนตรงนี้เห็นปะ อันนี้ผมได้เป็นธาตุไฟมานะครับก็เป็นเศษนะพอเราได้เศษครบปุ๊บก็มาปลุกต่อได้เลยครับ โอ้ยตัวนี้น่ารักด้วยอ่ะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปที่เมนูสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับในเมนูสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะมีการจัดทีมเราก็จัดทีมให้มันตัวเก่งที่สุดนะครับก็จะเพิ่มค่าตัวของ Battle Points หรือว่า Battle Power ของเราได้เสร็จแล้วไปดูที่รายละเอียดนะครับมันจะมีตรงนี้อยู่จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์กดเข้าไปเลยครับนี่คือเวลาท่านผู้ชมได้ตัวละครใหม่หรือมีการเลื่อนขั้นตัวละครนะครับและเรากดเปิดใช้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแค่เรามีตัวละคร status ก็เพิ่มไปเยอะเลยนะครับลองกดเปิดใช้ดูมับ BP ขึ้นไป500เลยเห็นไหมครับนี่คือแค่เราได้ตัวละครนะเข้าใจไหมนี่คือจะทำให้เราเก่งขึ้นกว่าเดิมได้เยอะมากเลยนะครับแค่เรามาเปิดแกปองหาตัวละครใหม่ๆอ่ะที่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเห็นไหมนี่ BP ผมขึ้นไปเป็นพันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วยเพราะว่าใช้ของฟรีก็อย่าลืมมาปลดล็อกตรงจิ๊กซอว์ตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาอัปเกรดตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเราหน่อยดีกว่า อย่างตัวนี้ได้มาเมื่อกี้โคตรเท่เลยอัปเกรดไปเลยครับ ก็ใช้น้ำยานะก็ค้างๆไปเลยกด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 รัวๆทีนี้อย่างที่ผมบอกครับพอมันขาดปุ๊บมันก็จะมีบอกเลยว่าไอ้เจ้าสิ่งของชิ้นนั้นเนี่ยหาได้จากตรงไหนบ้างแล้วก็จะมีเรื่องของการเลี้ยงดูด้วย การเลี้ยงดูก็จะใช้ไอเทมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะอัพขั้นครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันตันแค่เวล25ใช่ไหม ถ้าอยากปลดล็อกมากกว่า25ก็คือต้องมาเลี้ยงดูครับ ก็เลี้ยงดูไปจนกว่าไอ้ค่า status จะเต็มเลยครับ มันถึงจะทำการอัพขั้นได้ครับ เนี่ยก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เห็นไหมใกล้ครบละ ยังไม่ครบอีกขาดไปอีกนิดนึงแหมดวงไม่ค่อยดีครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นด้วยก็ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับคือการเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวซ้ำกันด้วย และก็ต้องใช้ตัวละครตัวอื่นด้วยตามที่มันกำหนดนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้นะครับถ้าเกิดผมอยากจะเลื่อนขั้น ผมต้องใช้ 4 ดาว 4 ตัวเลยนะ ก็คือจะต้องใช้ตัวซ้ำ1ตัว แล้วก็ใช้ตัวที่มันเป็นธาตุไฟ 4 ดาวอีก 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็คือผมอัปเกรดได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ กดอัพดาวเลยจะได้เห็นภาพครับ ขึ้นไป 5 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม status ขึ้น 120%เลยทีเดียวเชียวครับ นอกจากนี้ครับยังมีคำสั่งอัพดาวอย่างรวดเร็วด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดเรามีตัวซ้ำๆกันเยอะๆอะไรเงี้ยเงื่อนไขมันพอมันก็สามารถที่จะอัพขึ้นมาเป็นตัวที่ระดับความแรงสูงกว่าได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่ามันอาจจะมีตัวที่เราไม่ได้อยากได้ก็ได้เข้าใจใช่ไหมครับก็ลองดูแล้วกันเนาะ ทีนี้ให้เรากลับมาที่ระบบจิ๊กซอว์นะครับจำได้ไหมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว พอเราอัปเกรดขึ้นมาปั๊บเรามารับค่าตัวของ Battle Point เพิ่มได้อีกต่างหากเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยครับ เปิดกาจะปองแล้วก็มาทำการปลดจิ๊กซอว์มาอัปเกรดครับ เก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างก้าวกระโดดนะครับ ถัดจากระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คือทำให้เราเก่งขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกันนะฮะเราก็ไปร่วมกิจกรรมมาเพื่อให้ได้รับไอเทมต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึงของตีบวกด้วย ก็อย่าลืมมาตีบวกกันละกันนะครับเนี่ยผมก็พยายามตีบวกไปเรื่อยๆนะครับให้มันแบบว่าคล้าๆกันอะไรเงี้ยเอ้ยแล้วไม่ต้องซีเรียสนะ สมมติว่าผมได้หมวกสีทองมาอย่างเงี้ยอันนี้เราตีบวก2ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วจะต้องตีบวกใหม่ไหมไม่ต้องนะครับ มันจะฝังอยู่ที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีระบบสกัดด้วยแต่นี้อาจจะ test ให้ดูไม่ได้ คือเราจะต้องมีไอเทมมากกว่านี้ และเราสามารถเอาไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยถ่ายทอด status มาให้กับอาวุธ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งอยู่ได้ แล้วมันก็เลือกได้เลยครับว่าจะแทนอันไหนหรือว่าเราจะไม่ให้แทนอันไหนอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถล็อกไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับขอพูดถึงกระเป๋าครับแน่นอนมันทำให้เราเก่งขึ้นได้ยังไง ก็เวลาได้ของใหม่มาไง ถูกไหมล่ะก็คือกดจัดการก็ได้ครับให้มันเรียงจะได้ดูง่ายๆ คือถ้าเกิดว่ามันมีลูกศรชี้ขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันดีกว่าของที่เรามีแน่นอน แต่เลเวลผมยังไม่ถึงไงเดี๋ยวพอเลเวลถึงอ่ะก็สามารถมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือในความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นบริเวณนี้แหละเวลาที่เรามีของใหม่ๆขึ้นมาที่มันดีกว่าเดิมอ่ะมันจะเด้งขึ้นมาเลยให้เราใส่เลยอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดกระเป๋าเราจะตรงจะเต็มแล้วก็มันจะมีคำสั่งย่อยด้วยถูกไหมครับเมื่อกี้ผมคลิกไอเทมปั๊บมีคำสั่งย่อยด้านขวาใช่ไหมครับ ก็กดย่อยเลยก็ได้ครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างอีกอันหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เลือกได้เลยจะย่อยอะไรเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะได้ก้อนเหล็กดำด้วย ซึ่งก้อนเหล็กดำเนี่ยเอาไว้สกัดสุ่ม status อุปกรณ์ได้ในอนาคตด้วยนะครับ ก็ทำการย่อยไปเลยแล้วกัน นี่แค่นี้แหละง่ายๆครับ ไหนๆเขาเข้ามาแล้วนะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันมีระบบแฟชั่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับแฟชั่นอะไรมาจากการซื้อเอยจากกิจกรรมในเกมเอยอะไรเงี้ย ก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ แล้วมันก็มีกายปองด้วยนะ เนี่ย แล้วก็จะมีฟรีด้วยนะครับ ก็วันละ1ครั้งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดโชคดีก็ได้ชุดนี้ไปรอๆกันไปเก๋ๆกันไปนะครับ แล้วก็มีงานหนึ่งที่ควรจะรู้ไว้คือตรงนี้ครับ up คืออะไร มันเป็นระบบที่เอาไว้แนะนำครับว่าตอนนี้ความสามารถด้านไหนของเราเนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดียังไงอย่างเช่นตัวของ Battle Point หรือว่า Battle Power สัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยตอนนี้โดดเด่นมากครับ คือสุดหลอดเลย ถ้าเทียบกับคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วคือแจ่มมากครับ แต่ว่าไอตัวของอัปเกรดเนี่ยยังน้อยเกินไปครับ skill ของกิลก็ยังน้อยเกินไปควรจะไปเพิ่มด้านนี้ด่วน และเราก็สามารถกดไปเพื่อที่จะให้มันเปิดเมนูที่เกี่ยวข้องขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากถ้าประเมินตัวเองไม่ถูกว่าตอนนี้เราอ่อนด้านไหนมาเปิดที่ตรงนี้ดูได้ครับ อันต่อไปเป็นระบบ skill ครับ skill ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้แน่นอนครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการ level up เนี่ยเราจะสามารถมา up level skill ได้ และก็ต้องพิจารณานิดนึงว่า skill ไหนเราใช้บ่อย เพราะว่าเราจะเอา skill ลงไปได้แค่ 4 skill เท่านั้นนะครับ ไปดูที่การจัดวางก็ได้ เนี่ยเราเอาลงได้แค่ 4 skill เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือเป็นยามปกติไม่ได้ลง dungeon ผมก็จะมี skill heal แค่ skill เดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น skill เกี่ยวกับการจู่โจม แต่ถ้าเกิดว่าผมจะไปลง dungeon อ่ะที่แบบว่าต้อง heal บ่อยๆอ่ะผมก็อาจจะเปลี่ยนท่าไง ก็คืออาจจะเอาตัวที่เป็น Valkyrie ออกนะครับ ก็เอาแบบ heal แรงๆแทนอะไรเงี้ย ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ทีนี้ไอตัวแต้ม skill เนี่ยเราสามารถแลกแต้ม skill ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเก็บ EXP มาจนถึงในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะแลกแต้ม skill ได้นะ อันนี้ก็ต้องชั่งใจนะครับว่าจะแลกดีไหม ส่วนอันต่อไปจะเป็นเรื่องของ Life Skill ครับ เดี๋ยวมันจะมี quest นะครับให้เราเนี่ยมาทำการ up level ตัวของ Life Skill ของเราครับ การ up level ก็ง่ายๆ ก็คือแค่กด up level แค่เนี้ย เสร็จแล้วเมื่อเลเวลถึงตามที่กำหนดเราก็จะสามารถ craft ของ craft ยาได้นะครับ ซึ่งมันจะใช้ตัวของพลังงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดทำยาให้ดูเลย ซึ่งพลังงานเนี่ยปล่อยเวลาไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ คือไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองนะครับกดทำยาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราจะได้ยานี่แหละครับ เอาไปใช้ติดตั้งให้กับตัวละครเนาะ เวลาเลือดน้อยมันจะได้กดใช้ยาอะไรเงี้ยครับ แล้วสังเกตอะไรไหมเวลาผมทำยาเนี่ย คือทำ10 ครั้งไม่ได้หมายความว่าได้ 10 ขวดนะ มันสุ่มนะครับว่าแต่ละครั้งที่เราทำเนี่ยมันจะได้ยากี่ขวดนะครับรวมไปถึงอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำไว้ก็ได้ครับ อาหารนี่ก็คือมันจะบวกตัวของ status ให้กับเราชั่วคราวนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ระบบกิลแน่นอนครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีกิลเข้าร่วมกิจกรรมของกิลแล้วเนี่ยเราจะสามารถแลกคู่มือได้ ซึ่งคู่มือเนี่ยมันจะมา up status ให้กับตัวละครและสัตว์เลี้ยงได้ไง เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องหากิลอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเสียเปรียบคนอื่นครับ และกิลไปเข้าตรงไหนนี่เลยเมนูถัดมาเลยก็ไปหากิลอยู่ให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็คือจะเปิดตามช่วงเวลาครับถ้าเกิดไม่มั่นใจคลิกดูรายละเอียดก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะได้แต้มกิลตลอดเลยได้ EXP ได้แต้มกิลเห็นไหมครับได้รับไอเทมด้วยบางกิจกรรมเนี่ยได้รับไอตัวไปเปิดแกะปองด้วยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยคือต้องมีกิลแล้วก็เข้าร่วมกิลนะครับเพื่อที่จะเอาตัวของไอเทมเนี่ยไปแลกเปลี่ยนได้นั่นเองครับซึ่งเวลาเราแลกเปลี่ยนก็คือมาที่ตัวโบนัสก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้ากิลเห็นไหมมันก็จะมีไอตัวคู่มือศึกษาซึ่งอันนี้แหละครับเราเอาไว้ใช้ในการเรียน skill เมื่อกี้นั่นแหละและนอกจากนี้มันก็จะมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่นี้นะระบบกิลอ่ะมันก็จะมีแบบว่าปันผลกิลอ่ะเข้าไปดูหน่อยซิตอนนี้ปันผลสะสมรับได้วันจันทร์นะครับอันนี้ก็คือต้องขยันเล่นกันนิดนึงนะมีคนเยอะแล้วก็ช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วมี skill ของกิลอันนี้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็มีอั่งเปากิลคืออั่งเปากิลเนี่ยเวลาที่มีคนตีบวกอุปกรณ์บวก6ได้1ชิ้นอ่ะ เราสามารถที่จะมากดรับได้เดี๋ยวมันจะแจ้งขึ้นมาเลยว่ารับของได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีตัวของคลังสมบัติกิลอันนี้คืออาจจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมกิลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้พวกไอเทมต่างๆเนี่ยมันจะมา drop อยู่ในนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวสมาชิก clan ของเราเนี่ยใครที่อยากได้ไอเทมเนี่ยสามารถที่จะประมูลแข่งกันได้นะอยากจะได้สมบัติอะไรของกิลที่เราแบบว่าไปเข้าร่วมกิจกรรมกิลมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการบริจาคด้วยก็อย่าลืมมาบริจาคกันละกันเนาะนี่บริจาคไปเลย ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะออก clan นะครับก็คือมาที่ผู้จัดการนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งออกกิลเห็นไหมครับก็แค่นี้เองครับระบบกิลมีกิจกรรมมากมายพร้อมกับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ด้วย ส่วนถ้าเกิดเราอยากจะเล่นกับเพื่อนก็ทำได้ง่ายง่ายชิวๆนะครับก็คือดูด้านซ้ายได้มันมีแท็บ quest กับแท็บตัวของสร้างทีมใช่ไหมครับกดสร้างทีมเลยก็ได้ครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดเราไม่เลือกก็ได้นะก็กดปิดไปแล้วก็จะมีตัวของการเพิ่มสมาชิกใช่ไหมครับก็จะสามารถที่จะกดปุ่มเชิญได้เลยนะครับแล้วก็เลือกคนที่อยู่ในกิลด์หรือว่าในเพื่อนของเราก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนนะครับก็ดูด้านล่างครับข้างๆช่องแชทจะมีระบบเพื่อนเราก็สามารถมา add เพื่อนกันที่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะได้แบบว่าไปผจญภัยด้วยกันไปเล่นด้วยกันได้อะไรเงี้ยเนาะง่ายๆครับ คำถามต่อมาเลยคืออ้าวแล้วมันเดลของหรือดิวของได้ไหมไม่ได้นะครับเกม MMO สมัยใหม่เขาไม่ทำกันแล้วครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะขายของทำได้นะครับมันจะมีระบบตลาดกลางอยู่ด้านบน นี่แหละก็คือจะมีรายชื่อไอเทมที่เขาขายอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอยากซื้อก็คือคลิกซื้อได้เลยง่ายๆแล้วมันก็แบ่งตามหมวดไอเทมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอยากขายเหรอนี่ไงขายของนะครับแล้วก็จะมีบอกเลยครับด้านซ้ายครับว่าเราสามารถขายอะไรได้บ้างอันนี้ผมได้ดาบมาไม่ได้ใช้อ่ะขายเท่าไหร่ดี มันกำหนดราคาไม่ได้ครับก็วางขายไปเลยก็แล้วกันเนาะจบแค่นี้เดี๋ยวก็รอผู้ใจบุญนะฮะมาดึงดาบไปครับอ๋อแล้วก็ไอเทมประเภทนี้นะครับมันต้องทำการวิเคราะห์ก่อนนะมันถึงจะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวบางคนอ่านงงอีกแล้ววิเคราะห์ยังไงจริงๆไอ้ตรงกระเป๋าของเราอะเราคลิกขึ้นมาครับแล้วอันไหนที่มันเป็นรูปอะไรเอ่ยอะมันจะมีบอกครับบริเวณด้านขวานี่แหละเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์มันก็จะวิเคราะห์ก็จะสุ่มพวก status อะไรออกมาก็นั่นแหละครับมันจะทำตรงนี้ได้เลย ส่วนอันต่อไปเป็นระบบ rune นะครับก็คือเปิดประมาณเลเวล 40 กว่าๆครับเราสามารถเอาชิ้นส่วน rune เนี่ยมาทำการติดตั้งให้กับตัวละครได้ แล้วก็สามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม เลื่อนขั้นได้เลย แล้วเดี๋ยวพอเลเวลเราสูงขึ้นมากกว่านี้ครับเราก็จะสามารถติดตั้ง rune ได้มากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นก็เช็คนิดนึงแล้วกันครับ rune ที่เรามีเนี่ยมันบวก status อะไรเหมาะกับเราไหมหรือถ้าเกิดขี้เกียจดูมากก็ดูค่า BP เป็นหลักก็ได้เอา ทีนี้คำถามต่อมาคือเอาแล้วพวก rune พวกนี้เราได้มาได้ยังไงนะครับเราไปที่โรงงานได้นะครับเนี่ยมันจะมีตัวของการใส่หีบ rune ครับก็ได้มาจากกิจกรรมนั่นแหละเราก็ใส่ไปแล้วก็รอเวลานะครับถ้าเกิดขี้เกียจรอเวลาเนี่ยสามารถใช้เงิน cash เพิ่มได้มันก็จะปลดล็อกออกมาก็จะได้รับตัวของ rune มาแล้วก็มาใส่ใส่ใส่ให้กับตัวละครได้นะครับแล้วก็มีการย่อยด้วยนะเผื่ออันไหนเราไม่เอาแล้วแล้วก็ย่อยย่อยแล้วได้อะไรนี่ไงครับได้รับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรด rune อีกทอดหนึ่งนั่นเองครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนคลาสนั่นเองครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเลเวล 43 ก่อนนะครับก็คือต้องเล่นมาถึงวันที่2นี่แหละก็ใช้เทคนิคที่ผมสอนมาตลอดทั้งคลิปได้เลยพอเราถึงเลเวล 43 เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำ quest เปลี่ยนอาชีพครับซึ่งมันจะเป็นสีแดงๆนะตรงนี้นะก็คลิกแล้วก็ดำเนินตาม quest ไปได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก็แล้วกันเนาะว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วจะโหดขึ้นขนาดไหน ซึ่งการเปลี่ยนอาชีพนะครับมันจะมีแบบสอบถามถามแล้วด้วยครับดูครับอันนี้ทดสอบเส้นทางอาชีพท่านหวังว่านางฟ้าที่ท่านอัญเชิญจะเป็นเพศอะไร นางฟ้าหญิงดูน่ารักนางฟ้าผู้ชายดูมีอำนาจอะไรก็ได้ตีได้ก็พออันนี้แบบว่าตอบแบบสุดๆไปเลยนะฮะอย่ามาถามข้าข้าอยากต่อยคนผมเอาเป็นนางฟ้าหญิงดูน่ารักกันละกันคำถามต่อไปครับ Oracle ในอุดมคติของคุณมีลักษณะอย่างไรดูจาก choice แล้วก็ขอเลือกอันแรกกันแล้วกันนะผู้ที่อุทิศตนให้การช่วยเหลือนั่นเองครับถ้าหากเจ้าแห่งนรกมาถึงและพลังต่อสู้ของท่านไม่พอท่านจะก็ทำตามที่ผมสอนก่อนหน้านี้สิเราเล่นเราเล่นเราเล่นท่านจะ หาเพื่อนร่วมทีมทำสงครามด้วยกันไปเลยสู้สู้สู้ กำลังคำนวณสายอาชีพที่เหมาะสมกับคุณ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยจะเหมาะกับอาชีพสายจัดนะครับก็คือเป็นอัญเชิญแล้วก็ damage นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะมีสายอื่นบ้างไหมนะครับคราวนี้ผมจะตอบเป็นทำไมท่านถึงเลือกเล่นอาชีพ Oracle นี้เพราะว่าสามารถอัญเชิญนางฟ้าได้เหรอตัวละครสวยน่ารักเวรกรรมดันเลือกเป็นผู้ชายด้วยเพราะเป็นที่ต้องการดีกว่านี่ท่านหวังว่านางฟ้าที่ท่านอัญเชิญจะเป็นเพศอะไรคราวนี้เปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วกันดูมีอำนาจ Oracle ในอุดมคติของคุณมีลักษณะอย่างไรอันนี้เป็นผู้ฉลาดหลักแหลมแล้วกันลองเปลี่ยน choice ดูนะครับ ถ้าหากเจ้าแห่งนรกมาถึงแล้วพลังต่อสู้ไม่พอก็ หาอสูร ที่เก่งยิ่งกว่านะครับลองดูดิได้อะไร ก็ยังคงเป็นจัดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้ 62% ครับเดี๋ยวลองยืนยันเส้นทางดูดิก็จะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับมันสามารถเปลี่ยนไปได้2สายด้วยกันจัดก็คือตามที่เห็นแหละคือเป็นสายอัญเชิญกับ damage แต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงอยากจะเป็น priest ที่แบบว่าสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมต่อไปเนี่ยก็คือจะต้องมาเลือกเป็น White Sage นั่นเองโอเคไหมซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ไม่เป็นไรครับก็เลือกได้เลยเต็มที่ครับส่วนตัวผมยังคงที่จะเลือกเป็น นักเวทที่ฮิวเพื่อนได้ดีกว่าเนาะก็เลือกเลยกันละกันครับ ไปเปลี่ยนอาชีพ แต่ทีนี้ครับมันยังเปลี่ยนไม่ได้ครับเขาบอกว่าให้ไปท้าอสูรมายาหรือว่าเข้า dungeon เกียร์รามก่อนนะครับถึงจะรับตาศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ 3 อันนะครับก็คือเปิดคำแนะนำเลยก็ได้นะครับ โชคดีครับที่ผมยังไม่ได้ลง dungeon หาทรัพยากร งั้นเดี๋ยวผมลงอันนี้ไปเลยก็แล้วกันเนาะส่วนถ้าเกิดใครลงไปแล้วก็คือมาดูตรง Limit Time Event ก็ได้นะครับ มันก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้ล่าบอสใช่ไหมครับเนี่ยใน Beast Invasion อันนี้นั่นแหละครับที่ผมทำให้ดูไปก่อนหน้านี้ครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีการอัปเดตความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ทำไปแล้ว 1 ขั้นครับ ขั้นที่ 2 ต้องรอเลเวล 48 นะครับถึงจะไปทำการอัปเกรดอาชีพได้ และไม่ได้มีแค่ 2 ขั้นครับ มีขั้นที่ 3 ด้วยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเลเวล 51 ก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้ว คือมันมีการเปลี่ยนอาชีพด้วย แต่เราอาจจะไม่ได้ทำได้ภายในวัน 2 วัน เพราะว่าเกมนี้มันจะมีเพดานเลเวลของแต่ละวันด้วย อย่างเช่น วันแรกคือเวล 38 ใช่ไหม วันที่ 2 คือเลเวล 43 อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะเปลี่ยนอาชีพได้เนี่ยอาจจะต้องรอสักระยะ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสละกัน เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้ดู เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เดี๋ยวเราไปดู option กันนิดนึง ซึ่ง option เนี่ยก็จะแอบอยู่ที่เมนูตรงนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปดูด้านขวาล่างสุดนะครับ จะมีระบบตั้งค่าอยู่นะเผื่อใครแบบมาเล่นแล้วกราฟิกมันไม่สูงมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้ หรือบางคนบอกว่ามัน lag เกินไปอะไรเงี้ยคนอยู่ในหน้าจอเยอะก็ปรับลดลงได้นะครับ ตรงนี้นะปรับได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของภาษาไทยถ้าเกิดใครโหลดมาแล้วไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวของภาษาของเครื่องของเราให้กลายเป็นภาษาไทยเท่านี้แหละครับ มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้ว เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ